สวัสดีค่ะ ดีมทิติพรขันตะค่ะ จากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ตอนนี้นะคะดีมยืนอยู่หน้าแปลงที่ดินจัดล็อกนะคะ ล็อกละ 2 ไร่ค่ะ มีทั้งหมด 4 ล็อกค่ะ ส่วนอีกล็อกหนึ่งเป็นล็อก 3 ไร่ 44 ตารางวานะคะ ล็อก 3 ไร่มีบ่อน้ำในพื้นที่ด้วยค่ะ ที่ดินอยู่ตำบลพังตุ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่ดินแปลงนี้บริเวณด้านหลังที่ดินค่ะ มีวิวภูเขา ด้านหน้าที่ดินนะคะ ติดถนนสาธารณะหินคุกค่ะ ด้านหน้าหันไปทางทิศเหนือนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ น้ำประปาไฟฟ้านะคะ ห่างจากที่ดินเพียง 80 เมตรเท่านั้นค่ะ บริเวณที่ดินเริ่มตั้งแต่ที่ที่เป็นทุ่งหญ้าสีเขียวๆนี้เลยนะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ บริเวณรอบๆที่ดินนี้ต้นไม้เยอะมากๆเลยร่มรื่น ที่เป็นที่ราบนะคะ เสมอถนนค่ะ ถนนด้านหน้านี่เป็นถนนหินคลุกสาธารณะนะคะ รถสวนกันได้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจาก ตัวอำเภอเมืองท่าม่วงนะคะ ประมาณ 20 กว่ากิโลเมตรค่ะ ห่างจากปั๊มปตท.นะคะ เพียง 4 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ห่างจากเทศบาลหนองตัดยานะคะ เพียง 6 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากถนนคอนกรีตในหมู่บ้านนะคะ เพียง 80 เมตรเท่านั้นค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินนะคะ เพื่อที่จะปลูกต้นไม้ หรือว่าซื้อเก็บไว้นะคะ หรือว่าจะปลูกบ้านพักผ่อนหลังเกษียณนะคะ เหมาะมากๆเลย ที่ดินเป็นที่ราบเสมอถนนค่ะ บริเวณรอบๆนี่ร่มรื่นลมพัดเย็นสบายค่ะ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ 2 ไร่ยกแปลงค่ะ ราคา 490,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนแปลงที่ 5 ค่ะ เนื้อที่ 3 ไร่ 44 ตารางวาที่มีบ่อน้ำนะคะ ราคา 770,000 บาทค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลย สนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ติดต่อ 087-006-0727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะนะคะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่นะคะ นัดชมดีมได้ทุกวันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดีมจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ